ครับผมวิทยานะครับจากบริษัท SteelMetal ครับ วันนี้นะครับก็ มาส่งของครับเป็น นี่ครับเป็น34กัลวาไนซ์นะครับของคุณณัฐพลคนหล่อนะครับ วันนี้ก็ นี่ครับใช้วิธีการ ยกขึ้นโดยการที่ว่ามัดครับ สายรัดกอกแกกนะครับ สายพาน เข้ากับพาเลทนะครับจำนวน 70 แผ่นนะครับตัวนี้ ใช้เป็นตะแกรงกันนก นะครับ ตอนนี้ก็งานของคุณณัฐพลนะครับ นี่ครับนี่ ก็ใครสนใจนะครับ สินค้านะครับเป็น ตะแกรงเหล็กฉีก ชุบกัลวาไนซ์หรือไม่ชุบกัลวาไนซ์ครับ ใช้ทำสี หรือ จะให้เราอบสีมาจากโรงงานเลยก็ได้หมดนะครับ นี่ครับนี่ช่างก็ทำการเอาสายออกนะครับ
เอาตัวนี้ขึ้นมาหนักเนี่ย
สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ทางเว็บไซต์นะครับ www.steelmetal.co.th นะครับ หรือทางเบอร์โทรนะครับ ตามป้ายที่ขึ้นหน้าเลยนะครับ 063 207 8300-5 นะครับ หรือในช่องทาง Line นะครับ at sign มาที่ Line S นะครับ @SteelMetal นะครับ สนใจนะครับ เป็นตะแกรงเจาะรู นี่ก็เป็นตะแกรงที่เรา จะไปส่งกับลูกค้า รายการต่อไปนะครับ
พอแล้วแล้วมัน
สนใจนะครับ เข้ามาทักกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ